กองทัพอากาศของอิสราเอลตามล่ากลุ่มฮามาสทางตอนเหนือของฉนวนกาซานี่คือ จรวดล่อนที่อิสราเอลบินเข้าไปโจมตี กลุ่มฮามาสทำไมเขาถ่ายคลิปวิดีโอได้ เป็นเพราะ อิสราเอลประกาศแจ้งเตือน ล่วงหน้าและก็บอกพิกัดให้ทราบ อาคารหลังนี้จุดนี้บริเวณนี้จะมีการโจมตีเพราะสืบทราบว่ากลุ่มฮามาสมันอยู่ที่นี่และอีกอย่างเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไม่อยากให้เจอลูกหลงทำไมไม่ส่งกองกำลังทหารราบเข้าไปเพื่อความปลอดภัยพี่น้อง ถ้าส่งทหารราบเข้าไปอาจจะถูกเขาซุ่มโจมตีก็ได้จำเป็นต้องใช้เครื่องบินเอาจรวดล่อนไปถล่มมันตาม คติของนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลว่าต้องสังหารกลุ่มฮามาสให้มันจบไอ้พวกก่อการร้ายทั้งหลาย ถ้าหากจัดการไม่หมด ความรุนแรงก็ไม่จบ วัดกันที่กำลังไปเลย ระเบิดของใครมันจะแม่นถ้าอิสราเอลแพ้ก็ให้กลุ่มฮามาสปกครองถ้ากลุ่มฮามาสแพ้อิสราเอลปกครองชี้ชะตากัน ด้วยลูกปืนลูกระเบิดไปเลยนี่คือแถลงการณ์ของนายกอิสราเอล